ปีนี้จัดงานวันเด็กเป็นปีแรก เราได้ว่างเว้นจากการจัดมาหลายปี เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในชุมชนหมู่บ้านบัวทองธานี เมื่อวันเด็กแห่งชาติวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา เจ๊แดง กาญจนาสุภารมย์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองใหม่ บางบัวทองได้จัดงานวันเด็ก มีท่านผู้ใหญ่ใจดี ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคธุรกิจ ร่วมกันบริจาคของให้ชุมชนหมู่บ้านบัวทองธานีอย่างมากมาย รถจักรยาน ขนม ของใช้สำหรับเด็ก เสื้อผ้า อาหาร จำนวนเด็กที่เข้าร่วมงานมากกว่า หกร้อย คน และกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมานี้ เด็กเข้าร่วมกิจกรรมเมื่อลงทะเบียนหนึ่งคน จะได้รับของขวัญขนมและสิ่งของจำนวนหนึ่งชุดทุกคน คนที่ลงทะเบียนได้ของหนึ่งชุด และยังจับรางวัลใหญ่ๆได้อีกเกือบทุกคน ถือว่าหมู่บ้านบัวทองธานี มีท่านผู้ใหญ่ใจดีภาครัฐ ภาคเอกชนให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ และสนับสนุนมาโดยตลอดหลังจากงานวันเด็กเรียบร้อยแล้ว พี่แดง กาญจนาสุภารมย์ สทเทศบาลเมืองใหม่ บางบัวทองในช่วงเย็น หลังจากโรงเรียนเลิกแล้วได้ขับรถไปยังซอยต่างๆในชุมชน หมู่บ้านบัวทองธานี นำขนมไปแจกให้กับเด็กๆอีก ในซอยหมู่บ้านบัวทองธานีอีกประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ชุด เด็กๆดีใจมาก สทกาญจนาสุภารมย์ กราบขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน แทนเด็กๆมาณโอกาสนี้ News24 สุกัญวลีสุวรรณรายงาน